สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะชวนมาทำผัดเผ็ดปลาช่อนค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ แต่ก็อร่อยมากๆนะคะ เปลืองข้าวมากๆด้วย รสชาติเข้มข้น สูตรนี้นะคะจะใส่นมข้นจืดนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมมันด้วยค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ น้ำมันใส่กระทะตั้งไฟกลางนะคะ เตรียมเอาไว้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นปลาช่อนนะคะที่เราหั่นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นแว่นแบบนี้นะ แล้วก็คลุกแป้งทอดกรอบเอาไว้ค่ะ เตรียมลงไปทอดนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะ เคล็ดลับในการทอดปลาไม่คาวของปู้นะคะ นี่ค่ะ ขิงแก่ค่ะ ใส่ขิงแก่ลงไปทอดในน้ำมันก่อนที่จะนำปลาลงไปทอดนะคะ หรือว่าจะนำลงไปทอดพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ แต่ขั้นตอนการเตรียมปลานะไปหาดูได้ในคลิปเก่าๆนะคะ ของปู้จะล้างด้วยเกลือนะคะ เคล้าเกลือก่อนแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะ แล้วก็ เทน้ำออกค่ะ เติมน้ำลงไปใหม่แล้วก็หยอดน้ำส้มสายชูสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ แช่เอาไว้ ห้า นาทีนะคะ พอถึงเวลาที่จะนำมาใช้ก็สะเด็ดน้ำออกค่ะ แล้วก็นำมาคลุกแป้งแบบนี้นะคะ เป็นการเตรียมปลา ที่ทำให้ไม่คาวค่ะ เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ปู้จะทำในทุกๆครั้งนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับพวกปลาเนี่ยค่ะ นี่นะคะจะเป็นพริกแกงผัดเผ็ดค่ะ ปริมาณมากน้อยแล้วแต่เราชอบนะคะ นี่ปู้จะใช้ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นโหระพาใบมะกรูดฉีกค่ะ มีพริกนะคะ เป็นพริกจินดาแดงหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็พริกเหลืองหั่นแฉลบ แล้วก็ใส่ตัวนี้ด้วยค่ะ พริกไทยอ่อนนะคะ เวลาที่เคี้ยวนะคะ โอ้อร่อยสุดยอดเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็จะใส่ขิงลงไปทอดค่ะ ทอดจนขิงเหลืองกรอบเลยนะคะ หรือว่าอย่างที่บอกนะ จะใส่ตัวปลานะคะ ลงไปทอดพร้อมกันกับขิงก็ได้ค่ะ ปูจะผัดด้วยน้ำมันหมูนะคะ นี่เป็นน้ำเปล่าเอาไว้เติมถ้าเผื่อมันแห้งเกินไปนะคะ แล้วก็ จะให้ความ หอมนัวนะคะ ด้วยตัวนมข้นจืดค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็น้ำปลาค่ะ พอทอดจนสุกเหลืองนะคะ ก็ตักขึ้นค่ะ อันนี้ปู้จะตักตัว ขิงที่เราทอดลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวปู้จะใส่ตัวขิงทอดนี่ลงไปผัดในผัดเผ็ดของเราด้วยค่ะ ถ้าเผื่อใครชอบนะคะ ใครชอบแบบกรอบมากๆก็ทอดต่อนะคะ ให้ให้ปลาของเรากรอบมากๆนะคะ แต่สำหรับปู้นะคะ กรอบเหลืองประมาณนึงเนี่ยประมาณนี้ค่ะกำลังดีค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตักขึ้นไว้เลยนะคะ กระทะใบเดิมค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนะคะ ใส่พริกแกงค่ะ ลงไปผัด ลงไปผัดให้หอมเลยนะ จริงๆ ถ้าเผื่อใส่กระชายก็อร่อยนะคะ แต่พอดีเผอิญว่าปู้ไม่มีกระชายนะ เดี๋ยวก็จะใส่ตัวขิงที่เราทอดพร้อมกับปลาลงไปแทนค่ะ ผัดให้หอมดีแล้วนะคะ ใส่ปลาลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ เนี่ยผัดให้น้ำตาลละลายค่ะ ปรุงรสนะคะ น้ำปลา เมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปแล้วใส่น้ำปลานะคะ ใส่นมข้นจืดลงไปนะคะ จากนั้นก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆผัดนะคะ เนี่ยค่ะ ปูก็เติมน้ำลงไปนะคะ เพิ่มน้ำไปอีกนะคะ เราสามารถจะเติมน้ำหรือว่านมข้นจืดสลับกันนะคะ ลงไปได้แบบที่เราต้องการเลยค่ะ บางคนชอบแห้งๆ บางคนชอบน้ำขลุกขลิกนะคะ ใส่นมใส่น้ำได้ตามใจชอบเลยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ถ้าเผื่อเติมนมข้นจืดอย่างเดียวไม่เติมน้ำนะคะ มันจะข้นเกินไปค่ะ สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ผักนะคะลงไป อ่า ปิดไฟได้เลยค่ะ ผัดแป๊บเดียว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับปลาช่อนผัดเผ็ดนะคะ ใส่นมข้นจืดของเรานะคะ รสชาติบอกได้เลยนะคะ ว่าเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ มื้อนี้ทานข้าวไม่ต่ำกว่าสองจานแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามชม ผู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของปู้นะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ